สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแตงรถบ้านนะวันนี้แตงมีรถมานำเสนอใหม่อีกหนึ่งคันนะผมเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับผมสำหรับเป็นรถ Mitsubishi Attrage นั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้นะครับผมรถคันนี้นะครับจะสวยไหมนะครับภายในจะเป็นยังไงบ้างครับขี่จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวแตงพาไปดูกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับแตงฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แตงด้วยครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราพามาดูกันด้านหน้านะครับของรถยนต์ Mitsubishi Attrage สองพันสิบเจ็ด คันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมด้วยความว่ารถโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวท้ายของหน้านี้แล้วนะมันจะมีนะครับตรงด้านหน้าจะเป็นไฟ daylight สังเกตง่ายๆนะถ้าเป็นรถประมาณปี สิบเจ็ด สิบแปด จะมี daylight นะครับแต่รถปีก่อนหน้านี้สักปี สิบห้า สิบหก จะยังไม่มีไฟ daylight นั่นเองนะครับส่วนไฟหน้านะคันนี้ก็ทำการอัปเกรดเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูสว่างนะครับเวลาขับกลางคืนนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับสำหรับด้านหน้านะเดี๋ยวแตงพามาดูส่วนเครื่องยนต์ครับสักครู่ครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับผมก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะสำหรับรถ Mitsubishi Attrage นะครับซึ่ง Attrage เนี่ยเป็นรถทรงเก๋งประหยัดน้ำมันด้วยใช้งานในเมืองคล่องตัวครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับสำหรับด้านข้างนะของรถ Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับคันนี้มีการเปลี่ยนล้อมาแล้วนะเนื่องจากรถเดิมครับเป็นล้อกระทะนะคันนี้เจ้าของนะเก่านะครับเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับผมรัดด้วยยางนะครับขนาด หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ อาร์ สิบห้า นะคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นยางดีด้วยนะเลือกเป็นยางดันลอปนะครับผมก็แสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีพอสมควรเพราะยางดันลอปก็ถือว่าเป็นยางเกรดสูงเหมือนกันนะครับไม่ได้เลือกใช้ยางจีนนะคันนี้ครับแล้วยางก็ยังเป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับผมก็ซื้อไปก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมในส่วนด้านข้างรถ Attrage นะครับกระจกมองข้างเราสังเกตง่ายๆนะถ้ามันกางอยู่แสดงว่ารถไม่ได้ล็อกนะครับถ้าเกิดว่ารถมันล็อกอะครับ เราแค่กดล็อกครับกระจกก็พับแล้วนะครับผมหรือถ้าเกิดเราจะปลดล็อกกดปลดล็อกอะครับกระจกก็กางออกแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับรถ Mitsubishi Attrage นะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านหลังเลยดีกว่าครับมาต่อที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวตังจะพามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับวิธีการเปิดสัมภาระด้านหลัง นะครับคือหนึ่งเอากุญแจมาไขจากด้านนอกนะครับหรือสองเปิดจากด้านในห้องโดยสารนะครับเมื่อเราเปิดมาครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลังกว้างขวางนะครับใส่ของได้เยอะแยะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สบายนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดมาด้านล่างนะครับตัว Mitsubishi Attrage รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็จะยังเป็นยางอะไหล่อยู่นั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเพราะรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เป็นปั๊มลมฉุกเฉินหมดแล้วนะแต่ว่าเป็นยางอะไหล่มันใช้งานได้แน่นอนกว่านะครับเมื่อเวลารถยางแตกหรืออะไรก็ตามนะครับผมห้องโดยสารสัมภาระเนี่ยใหญ่มากๆเลยครับผมจุของได้เยอะนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูห้องโดยสารต่อดีกว่าครับเมื่อเราเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของรถยนต์ Mitsubishi Attrage นะครับคันนี้นะก็จะเจอกับนะครับอย่างแรกเลยนะตัวนี้ถึงเป็นตัวเริ่มต้นก็มีจอให้แล้วนะครับตัวจอเนี่ยเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับผมสามารถรองรับฟังก์ชันนะครับ ยู เอส บี นะครับ เอ็ม พี สาม หรือถึงจะเล่นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ก็ยังได้นะครับเพราะเป็นรถยุคประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะยังรับรองรับแผ่น ซี ดี อยู่นะแล้วก็ตรงพวงมาลัยครับก็จะมีเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงพวงมาลัยรวมไปถึงนะครับมีปุ่มรับสายและวางสายให้ด้วยแล้วนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับบลูทูธเนี่ยใครโทรมาเราสามารถรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้ครับอย่างที่แตงบอกอ่ะมันเป็นเครื่องพันสองนะครับเครื่องพันสองข้อดีคือประหยัดน้ำมันนะหรือเมื่อจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที อะครับก็ประหยัดน้ำมันเลยนะครับผมอัตราเร่งก็ดีนะครับแล้วก็ช่วยในการของ ออกตัว smooth นุ่มสบายนั่นเองนะครับส่วน option เบาะครับคันนี้ยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับผมสำหรับท่านไหนนะถ้าอยากอยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังอัปเกรดก็สามารถซื้อไปแล้วสามารถอัปเกรดเป็นเบาะหนังได้นะแต่คันนี้ก็ยังคงความ standard อยู่นะครับเป็นเบาะผ้านั่นเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะแตงลืมบอกพอดีคันนี้เจ้าของเดิมมีการเป็นแต่งท่อมานะออกทรงซิ่งหน่อยๆเดี๋ยวแตงลองสตาร์ทรถให้ฟังเสียงท่อนะครับผม ซื้อไปซิ่งได้เลยนะครับถูกใจสายซิ่งแน่นอนครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวแตงสรุปเกี่ยวกับรถ Mitsubishi Attrage นะครับ สองพันสิบเจ็ด จี แอล เอ็กซ์ คันนี้ให้ฟังนะครับ คันนี้นะครับขายอยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัยนะครับ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะครับ ถ้าเกิดใช้เงินออกรถศูนย์บาทเนี่ยจะผ่อนเดือนละ สี่พันสี่ร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับผม สี่พันสี่ร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะวางดาวนะครับเพื่อให้ค่างวดถูกลงก็สามารถบอกได้นะครับทักหาแตงนะเดี๋ยวแตงคำนวณค่างวดให้ หรือว่าใครนะครับจะส่งสั้นปี สี่ ปี ห้า ปีบอกได้เลยครับเดี๋ยวแตงคำนวณให้นะ สามารถทักหาแตงได้โดยตรงเลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะ ที เอ เอ็น วี เอ จุด เอส ครับ ที เอ เอ็น วี เอ จุด เอส หรืออีกหนึ่งช่องทางติดต่อสายด่วนโทรมาได้เลยครับถ้าใจร้อนนะ ศูนย์แปดศูนย์ ครับ เก้าแปดสาม สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ ครับ เก้าแปดสาม สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แตงนะครับผม วันนี้นะครับแตงขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้านะ แตงจะเอารถรุ่นไหนนะครับ มารีวิวให้ดูกันอีก คอยฝากติดตามไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ